ครับของผมจะเป็น ในส่วนของอพาร์ตเมนต์2ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะครับ ก็ จากที่เราเห็นจะเป็น2ห้องที่ติดกันใช่ไหมครับ แต่ว่าความจริงจะมีหลายห้องเลย ก็คือมันจะติดกันแบบ หันหลังชนกันนะครับ อย่างนี้ แล้วก็จะมี ชาร์ปท่อเนี่ยของทุกๆห้องนะครับ แต่ สองห้องที่มันติดกันเนี่ยจะมีชาร์ปใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือจะรวมทั้งน้ำทิ้งแล้วก็น้ำเสียนะครับ ในส่วนของน้ำเสียนะครับ ผมก็ออกแบบว่า พอมันออกมาจาก ชักโครกใช่ไหมครับ ก็จะตรงมาที่ชาร์ปท่อเล็กตรงนี้ ของระหว่างแล้วแต่ระหว่างห้องของแต่ละห้อง เสร็จแล้วมันก็จะอยู่ใต้ดินนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะมารวมกันที่ชาร์ปท่อใหญ่นะครับ ตรงกลางนี้ แล้วก็ ระบายออกนะครับ ก็ขนาดท่อเนี่ยจะอยู่ที่4นิ้วครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็ จะมีส่วนของน้ำที่มันไหลแบบ จากการชำระล้างจากพื้น จากอ่างล้างมือหรือ จาก พื้นสองจุดนะครับ ก็จะไหลมารวมกันที่ชาร์ปท่อใหญ่เลย ระหว่างของแต่ละห้องของแต่ละสองห้องนะครับ ไม่จำเป็นต้อง มารวมกันในชาร์ปเล็ก ครับผมก็ ขนาดจะอยู่ที่3นิ้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกๆห้องทุกๆ2ห้องที่ข้างหลังติดกันก็ผมจะออกแบบ อย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ